สวัสดีครับ มาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างหน่อยบ่ว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube คือเก่าขอบพระคุณอย่างสูงเด้อที่พี่น้องเสียสละเป็นนำเวลามาติดตามรับชมแต่ละคลิปแต่ละคลิปขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามาก็ได้ก็แชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งจากคนบ้านนอกของหน้าสั่งส่งน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านช่วงนี้ยังด้อยข้ออากาศเทเลอยู่พี่น้องคันพี่น้องบ่เข้ามาติดตามบ่เข้ามารับชมกับฮอดฟังฮอดตอนน้ำหมู่เพิ่นง่ายพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องอากาศลมหนาวก็โชกแห้งพี่น้องลมหนาวก็โชกแห้งบ่หยุดพี่น้องแห้งๆมากกว่าเก่า ช่วงมหานี อากาศก็ครึ้มพี่น้องครึ้มเดี๋ยวนี้แดดก็ออกพี่น้องครึ้มมืดมากคือฝนสิตกก็บ่ตกพี่น้องเพราะมันลมก็โชกแรงพี่น้องคันลมบ่กระโชกแรงอาจตก ก็เป็นไปได้พี่น้องเนาะมาพี่น้องมามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินตำบักแตง อันที่สำคัญพี่น้อง กับส้มตอน อันนี้ก็ ส้มปลาตอง มีแต่ส้มก็ส้มใส่กันพี่น้องมาพี่น้องมาลงมือกันพี่น้องมาก็มีผักกาดพี่น้องมีผักชีผักชีลาวอยู่สวนมาแซ่บๆนำกัน ปื๊ด กินข้าวกับอากาศหนาวพี่น้องมัน อืม พี่น้องฟังเสียงลมด้วยพี่น้องเด้อ โพดลม ตำแตงใส่ปลาแดกยันพี่น้องแซ่บๆ ผักชีลาวงามพี่น้องป่นปลาพวกเนี้ย ลมแห้งจังที่โนวาวยังหลังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่พี่น้อง มันสู้ลมได้ กงบ้าบ่หัก อุ้ยลมพี่น้องเอ้ย ลมก็โชกมาลมโตนมาเป็นหัวเป็นหัวพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆเฮาพี่น้องก็แซ่บพี่น้อง ส้มปลาตองพี่น้อง ไก่ผูกำลังแล่นมากวนพี่น้องเอ้ย ตำบักแตงเผ็ดจวดครับพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หลายคนเพิ่นว่าอย่างน้อย เฮ็ดรายการคลิป รายการกินคือบ่อ้วนบ่พี่เขาเจ้าว่า โอ๊ยเนาะ คนมันบ่อ้วนก็บ่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะกินเท่าใดก็บ่อ้วนเนาะ แม่นเขาเจ้าทักมาเป็นตาอายโพดโล เฮ็ดรายการกินกินกะด้อกะเดื้อคือเป็นอ้วนเห็นพี่เขาเจ้าล่ะวะ อันมามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินตำบักแตงพี่น้องกับส้มตอน กับส้มปลาตองพี่น้องเปิด เผ็ดตอนจบพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องกับอาหารอีสานบ้านเฮาอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเนาะกับบรรยากาศหนาวเย็นลมบ่โชกแรงพี่น้อง ลมบ่โชกมาบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้อง แฮ่งอันนี้แฮ่งใกล้ฮอดปีใหม่แฮ่งลมบ่โชกแรงพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตประคำเด้อพี่น้องกินหลายหลายก็ตีขึ้น คลิปนี้พี่น้องเขาไม่เห็นใจลืมเพียงเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคลิปกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe เข้ามารับชมเนี่ยให้พ่อได้เป็นกระแรงอกกำลังใจสู่ต่อไปพี่น้องพ่อได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไป คันแม่นว่าพี่น้องไม่เห็นแดดเดือนผ่านปุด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 นี้ก็บอกหอดฟังหอดตอหมู่เป็นไงพี่น้องเนาะ ปีใหม่มาหอดขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนนอนดับด้วยเงินหมื่นนอนตื่นด้วยเงินแสนรักษาสุขภาพให้เด้อพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าอากาศหนาวเย็นเยืองลงอยู่บ่ถอยพี่น้องลมก็ลมแห้งอีกบาดนี้ ขอพ่อพี่น้อง สุขดีกับปีใหม่เพียงเนาะสวัสดีครับ